สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไอรินแอนอินทัศน์นะคร
ไอัจะเป็นหน้ามด
บ แม่มดเหรอ ไปเลยฟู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  มาแล้วครับวันนี้ทรงผมใหม่หล่อใช้ไรเลย น้องอินทัศน์ไปตัดผมมาครับวันนี้ แม่ อยากออกมาเล่นนอกบ้านครับทุกคนวันนี้ วันหยุดอยู่กับลูกๆทั้งสองครับวันนี้มาเลยลูกมา ทัศน์เดินได้ไหมนะเร็วๆที่ไปนะพ่อไปนะบ๊ายบายไปหาพี่ไอรินก่อน พี่ไอรินอยู่ไหนวะ พี่ไอริน เอ้าทัศน์ไม่มาสักทีเลยอะ ทัศน์ช้าลีลามาก เนาะ
อันชนะ
ชนะเลยเหรอ
อันชนะแล้ว
โอเค ไปดูข้างในกันดีกว่าไปเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลยวู้ ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันแล้วครับทุกคนตอนนี้ ไปกันแล้วทัดทัดบ้าทัดบ้าอู้ไอลินลี่ ปู อีทัดปู ทัดไป พี่ไอลินอยู่ไหนพี่ไอลินมาเร็วพี่ไอลินเร็ว เร็วพี่ไอลินไปไหนอะ จ๊ะเอ๋ อินทัดจ๊ะเอ๋ ทัดเร็วทัดเร็ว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 โอ้โหไวมากไวมาก ไอลินอยู่ไหนลินอยู่ไหนเร็ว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  ตามไปครับตามไปตามไปโอ้โหทรงผมใหม่นี่หล่อมากเลยน้องอินทัศน์นะครับวันนี้ วันนี้ได้มีโอกาสพาน้องอินทัศน์ไปหาช่างตัดผมครับ อินทัศน์นี่แบบโอ้โหเท่มากแล้วตัดผมทรงนี้นี่ช่างตัดได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะนะทัศน์นะ ตัดได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะนี่เขาเรียกทรงอะไรเนี่ย ทรงสาวสะกิดแม่เหรอโอ้โห พี่เอลินอยู่ไหนทำอะไรลูก พี่เอลินทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกาย
โอ้โหออกกำลังกายเหรอ โอ้โห เท่อะ โอ้โห โอ้โหออกกำลัง
เกินไป
หนักเกินไปเหรอ
อยู่แล้ว
โอ้
ความดื้อ
ไอรินจะเป็นแม่มดขี่ไม้กวาดเหรอ ไปเลยขี่ไปหาอินทัศน์สิ ไปอีกแล้วครับแม่มดกับ คุณลุงซันตาคลอส <laughs> คุณลุงซันตาคลอสอินทัศน์ ไอรินมันบาดขาไหมไม่บาดเนาะ
มันไม่บาด
ไม่คมนะ
มันไม่คม
โอเคไม่คม
คมเลย
ใช่เหรอ
อาจจะเก่งกว่า
อืม เอาเป็นไม้กวาดได้ด้วยโอ้โห โอเค สนุกสนานกันเลยครับวันนี้ <laughs> อุ้ยมีความสุขมีความสุข ระวังชนกันนะคะ ไอรีนก็ต้องระวังน้องด้วยนะลูก เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ โอ้
เอ้ย
ยดูอินทัศน์ในหน้าตาสดใสมากครับวันนี้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ พี่ไอรินก็นอนหลับพักผ่อนมาเหมือนกันครับค่ะลูก
ป้าบ้า
สร้างบ้านเหรอลูก โอเค วันนี้วันหยุดครับ อยู่กับลูกๆทั้งสอง ไปอีกแล้ว ยังไงคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องไอรินแอนอินทัศน์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ต้องไปก่อนแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ
ปี
บ๊ายบาย